แม่เทคนิคแท็กติกนี้ถือว่าสุดยอดเลยครับสาวจากสเปนรายนี้
นี่ครับโอ้
จะดึงศอกกลับร่วงสิครับอย่างนี้ครับ
ฮีรันม้วนแผ่นดินครับ
รางวัลพิเศษครับ
โอ้โห ฮีรันม้วนแผ่นดินสวยงามมากครับต้องเข้ามุมกลางครับ โอ้ ถ้าน็อกไปนี่โอ้โหรับรางวัลอื้อซ่าเลยนะครับ ไหวไม่ไหวครับปากฉีกไปแล้วนะครับมุมปาก อ่าครับเปาบอยต้องเบรกครับโอ้โหสวยงามมากครับ ศอกกลับของเพชรโรชาฮิรันม้วนแผ่นดินไหวไหมโอ้ไม่ไหวครับเรียบร้อยครับ โอ้ต้องถามอาจารย์ปิยะเหลงสุดใจแล้วครับ เป็นรางวัลนะครับถือว่าแจ็คพอตแตกด้วยนะครับได้รับรางวัลพิเศษนะครับโอ้โห
แม่เทคนิคแท็กติกนี้ถือว่าสุดยอดเลยครับสาวจากสเปนรายนี้
นี่ครับโอ้
จะดึงศอกกลับร่วงสิครับอย่างนี้ครับ
ฮีรันม้วนแผ่นดินครับ
รางวัลพิเศษครับ
โอ้โห ฮีรันม้วนแผ่นดินสวยงามมากครับครับ ไม่ต้องรอนานครับ อ้าวครับดูดีๆนะครับ โอ้โหนี่ครับนี่คือศาสตร์คือศิลป์ของแผ่นดินครับ นักมวยสาวก็ทำได้ครับ ดูครับภาพช้าๆชัดๆครับ จะเพลี่ยงพล้ำอยู่แล้วนะครับเพชรสโรชาโดนขวางหน้าโดนตีเข่าดิอาการไม่ดีครับดึงศอกกลับครับโอ้โห องศาลงตัวเป๊ะจริงๆครับ สุดยอดครับขออีกทีได้ไหมครับทีมงาน ดูกันอีกทีครับเปี้ยงเข้าไปครับ ดูกี่ทีก็ไม่เบื่อครับแต่ว่าเป็นภาพที่ต้องบอกว่าอยู่ในความทรงจำของทั้งคู่เลยครับ มาหลายๆรอบเลยครับมาหลายๆรอบเลยครับดูครับ โอ้โหสุดๆจริงๆครับ ขออีกหลายๆมุมนะครับทีมงานเวลาเหลือเฟือแน่นอนครับ
ได้นะครับดูช็อตภาพช้าครับภาพสวยๆของคู่นี้ครับเพชรโรชาลูกชายของดินกับมาชาคาร์ดครับ นี่ครับแข้งขวาสกัดสวยๆครับเพชรโรชาครับแต่ว่ามาชาคาร์ดถึงตัวตลอดครับ ก่อนเน้นมาเล่นวงในมาประกบวงในเลยครับเพชรโรชาก็ยังสู้ได้นะครับ นี่ครับแทงเข้าไป แม่แต่ลูกป้ายหน้าของมาชาคาร์ดสวยจริงๆครับและลูกนี้ครับ ลูกนี้สวยกว่านะครับศอกกลับของเพชรโรชาครับถูกที่ถูกเวลาถูกจังหวะจริงๆครับดูกันอีกครั้งดูกันอีกมุมครับ เข้าไปบริเวณมุมปากของไมชาคาร์ดเลยนะครับร่วงพลอยเป็นนกปีกหักเลยครับ หน้าคว่ำสักแป๊บหนึ่งก็โอ้โหด้วยจิตใจเรียกว่าโอ้โห สุดยอดครับลุกขึ้นมาสู้ต่อได้นะครับนี่โดนเต็มๆนะครับ ค่อยๆพยุงตัวลุกขึ้นมาครับโอ้โหนี่ปากฉีกเลยนะครับ จิตใจเพชรจริงๆครับสาวจากสเปนรายนี้ครับ และพี่หมอคณิตครับมาดูครับมาดูบาดแผลก็บอกว่าโอ้โหต่อยต่อไม่ได้ครับ
เพชรสโรชาลูกทรายกองดินไปเลยแดง